สวัสดีครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonzcreator นะจ๊ะ เคยหรือเปล่าครับเวลาเราอัดคลิปวิดีโอเนี่ยบางทีสายตาเราอ่ะชอบไม่ได้จ้องที่กล้องมันชอบตกไปทางซ้ายทีขวาทีนะครับเหมือนสมาธิเราหลุดอ่ะมันจะมีตลอดถูกไหมเวลาเราถ่ายคลิปหรืออะไรก็ตามนะครับ วันนี้ผมจะมีตัวช่วยมาให้นะครับคือ AI Eye Contact นะครับ เจ้าตัว AI Eye Contact เนี้ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้เรามองกล้องจ้องกล้อง ตรงๆได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างบางจังหวะที่เวลาเราพูดแบบเนี้ยแล้วสายตาเราหลุดไปอย่างเงี้ย นะหลุดไปแบบเนี้ยมันจะช่วยให้เราอ่ะจ้องกล้องอยู่นั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วส่วนวิธีการทำมันง่ายขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันจ้า โอเคครับผมส่วนวิธีการทำมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับให้คุณเข้ามาที่ Google นะครับและคุณพิมพ์คำค้นหาว่า Eye Contact AI เข้าไปได้เลยนะครับ และคุณจะได้หน้าเว็บไซต์ตัวแรกเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้เรากดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะให้คุณทำการอัปโหลดวิดีโอของคุณเข้ามานะผมจะบอก ไว้ก่อนว่า สำหรับเว็บไซต์เนี้ย มันไม่ได้ 100% นะมันจะมีจังหวะบางจังหวะที่ AI ไม่สามารถ eye contact เราได้นะครับ เราก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปแต่ที่แน่ๆนะครับคือเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้จะช่วยให้เราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนั่นเอง นะครับวิธีการก็คือให้คุณกดที่คำว่าอัปโหลดวิดีโอและเอาวิดีโอของคุณนั่นแหละใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะเดี๋ยวผมขอให้ดูไฟล์ต้นฉบับก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ รออัปโหลดสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ต้นฉบับกันก่อนว่า ตัวนี้ผม test โดยการที่ผมถ่ายวิดีโอแล้วตัวผมมามองไปด้านล่างของกล้องนะครับมองด้านล่างตลอดแบบนี้เลยเวลาพูดนะครับ แล้วเราจะให้ AI เป็นตัวกำหนดให้สายตาเรามองกล้องนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเจ้าตัวเว็บอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เรามาดูไฟล์ต้นฉบับกันก่อนว่าตัวผมนั้นน่ะมองกล้องด้านล่างตลอดเลยคือไม่ได้มองไปที่กล้องครับไม่ได้จ้องไปที่กล้องเลยเราจะมองไปที่ด้านล่างหรือมองตรงขาตั้งกล้องนั่นแหละตลอดเวลานะครับดู
คุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มองที่กล้องเลยนะแต่ที่คุณเห็นสายตาผมจ้องกล้องอยู่เนี่ยเพราะ AI ที่เราใช้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการทำแบบไหนใช้ยังไงง่ายขนาดไหน
สังเกตนะครับ ตัวไฟล์วิดีโอตัวนี้นะผมไม่ได้มองที่กล้องเลยนะจ้องด้านล่างอย่างเดียวเลยนะครับทีเนี้ยผมจะใช้ AI ในการช่วยให้ตัวผมมี eye contact กับกล้องที่ดีขึ้น ผมก็กดคำว่า apply eye contact เข้าไปเลย นะครับ ทีนี้นะฮะเราก็รอเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะ apply ให้เรานะครับใช้ AI ในการประมวลผลสายตาของเราให้จ้องกล้องมากขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่า เมื่อโหลดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเช็คไฟล์กันอีกหนึ่งรอบครับ
คุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มองที่กล้องเลยนะ แต่ที่คุณเห็นสายตาผมจ้องกล้องอยู่เนี่ยเพราะ AI ที่เราใช้นั่นเองนะครับ
เห็นไหม
ส่วนวิธีการทำแบบไหนใช้ยังไงง่ายขนาดไหน เดี๋ยวผมจะสอนให้กดดูลิงก์
คุณสังเกตเห็นไหมครับว่าสายตาของผมอะ จากที่มองด้านล่างจะกลายเป็นคนที่นั่งมองกล้องตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนั่นเองในการทำคอนเทนต์นะครับ หวังว่าอันนี้จะเป็นตัวช่วยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอเปรียบเทียบให้ดูนะ ลองดูนะครับ
คุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มองที่กล้องเลยนะ แต่ที่คุณเห็นสายตาผมจ้องกล้องอยู่เนี่ยเพราะ AI ที่เราใช้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการทำ
เห็นไหมครับ คุณจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนเลยว่าคลิปที่เรามี eye contact มองกล้องเนี่ย มันจะเหมือนมีพลังมากกว่า มี power มากกว่าที่ส่งไปถึงคนดูนั่นเองนะครับ มากกว่าอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่ไม่ได้มองกล้องนั่นเองนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมอยากจะให้เว็บไซต์นี้ไปเป็นตัวช่วยพวกคุณนะฮะในการผลิตคอนเทนต์ให้ดูดีขึ้นนะให้ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเค ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในเรื่องการตัดต่อวิดีโอ หรือการผลิตคอนเทนต์ต่างๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ที่ช่อง Tonzcreator นะจ๊ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะพาไปทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ